เทียบกับลังมือบ่าวเฮียงเลยทุกคน ความใหญ่นะ อึ่งเผายังหลาย อึ่งเผายังหลายทุกคน ยังติดกันอ่อนตอนอยู่ทุกคน นี่นี่แม่นเบิดเลยมีแต่อึ่งเลยนี่หาได้มาอ๋ออีพออีเมเห็นดอกอันนี้ฮะอันนี้คือเห็นอมนะนี่เบิ่งคนมันนี่ เอาสบายดีตอนคอนคอนสีแจ้งทุกคน เอาสิไปจับอึ่งก่อน ไปจับอึ่งอีกรอบสองทุกคน ผู้แลแจ้งผู้แลจังสิมาบัดนี้ฮะ พอได้มาเติมหมูมัน นี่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  มันห้องอยู่ในน้ำนี่ทุกคน โอ้ โหมันลงเบิดเลยนี่มึงยานี่ ผู้ ผู้ขับทีบในน้ำมาไอ้เจ๊ก โอ้มีตาอึ่งข้าง เออเออโอ้ย โอ้ยลุยเลยมานี่ ฮะ ไป โอ้โห อึ่งห้องสนั่นทีบเลย นี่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  เอา โอ้โหมีแต่ตาอึ่งทุกคนโอ้ยมีแต่ไข่อึ่งทุกคนโอ้แม่นเบิดเลยโอ้ โอ้ไข่อึ่งโอ้คอนสิแจ้งมันไข่ออกเบิดเลยในโตมัน แต่ว่ายังหลายอยู่นี่ยังหลายอยู่ โอ้ยหมุดลงน้ำปูปิบปูปิบเลย เอ้ยโอ้เกือบไปทันอันนี้อึ่งเผานี่ อึ่งย่างอึ่งย่าง โอ้ยเกือบไปทันนี่ โอ้ เฮาใส่มือเป่าทุกคนมันมีแนวตักเอานะ นี่ เอาสิได้บ่หลายนี่โอ้ตาอึ่งเป็นกำอยู่ทุกคน โอ้ โอ้มันมุดลงน้ำเบิดเลย โอ้ โอ้ ตึ๊บไง เอาพอผู้ลงเงินลงงางอยู่ โอ้ทุกคน โอ้ลงไปเลย ลงไปเลยโอ้ยลงไปเลย อ่ะอ่ะ อ่ะจับมันมาท่าน เอ๊บ อ๋อจ้ะ โอ้แม่นเบิดนี่ อ๋อ อ่า ยังเหลือแต่อึ่งย่างอยู่เลยทุกคน อึ่งเผามันขึ้นเบิดเลย อึ่งเผา อึ่งย่างนี่ยังห้องร้ายอยู่ นี่นี่นี่อึ่งเผานี่คน นี่มันขึ้นเบิดเลย มันสิแจ้งเลยทุกคนมันแจ้งแล้วบัดนี้อึ่งมันขึ้นเบิดละ อึ่งอึ่งเผา อึ่งเผายังไง อึ่งเผายังไงทุกคนโอ้ย นี่ ว้าย อืม นี่หลายเลย ปาดโธ่ มันโพดดอกอันนี้นะ โอ้ อีพ่ออีแม่กบนี่ใหญ่เลยคนกบตัวนี้ มันโค้มกันอยู่นะตัวเทิงนี้ตัวนี้น้อยตัวเทิงนะ ตัวผู้ตัวเทิงทุกคน ส่วนตัวทั้งลุมตัวแม่ใหญ่เลยนี่ โอ้ โค้มกันตัวปูตัวโปด้วยนะ อยู่ลุมผู้ก็โค้มกันน้องยานี่ มองยังเห็นนะ ตายลีกบนี่ตัวใหญ่ทุกคน มึงพวก นี่ นี่นี่ เฮ้ยมันหมบเลย เบิ่งเทียบกับลังมือบ่เฮียงนะ นี่ เทียบกับลังมือบ่เฮียงเลยทุกคน ความใหญ่นะ เบิ่งพวก นี่ นี่ เป็นตาอ่อนซ้อนทุกคนคู่นี้นี่กำลังสีโค้มกันนี่คู่นี้นี่ นี่ มันกำลังสีโค้มกันทุกคนนะ ปาดโตกบจะมาลายแต่ดีป่านนี่ แจ้งแล้วจับอึ่งน้ำกับท่านทุกคนเอ้ย อึ่งนี่ยังหลายอยู่ โอ้ตลอดสอดใจเองเลยทุกคน มันต้องเล่นมางุ่มได้ป่ะนี่ทุกคน ว่ามันมุดลงเบิดแหละ มันมุดลงผืนน้ำเบิดเขาต้องงุ่มเอามันจังสิได้ นี่ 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 ยังติดกันอ่อนตอนอยู่ทุกคน ยังคบกันเห็ดตะปอดอยู่ อ๋อ ไม่ใช่นี่ นี่ อืม แกงกับส้มแกงแล้ววะนี่มีลายเติบแล้วนี่ นี่เอ้าเฮียงบ่ได้นี่ก็งมเอาบัดนี้ทุกคนนะ อึ่งมันยังลายอยู่นะ ยังห่องอยู่ อืม งมเอาก็ได้คือกันทุกคน นี่ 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 อึ่งเผาทุกคน นะ นี่ นี่ ตัวน้อยมือแรกนี่อีกขึ้นที่ช่องนี่มันก็ยังสีห้องอีกคือเก่านี่อยู่มองนี่นี่หลายหลายทุกคนมองนี่นี่ นี่นี่ บ่เฮียงงุ่มเอาในนี่แต่บักลายมัน เนี่ย ตัวนี้มาข้างโคกตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ได้ เอา นี่ นี่ส้มไปหอบแจงนะทุกคนนี่บ่เฮียงได้หลายเติบนะ นี่มีแต่อึ่งเผา นี่อึ่งย่างได้บ่หลาย นี่ นี่ โอ้บ่เฮียงได้อยู่ประมาณห้าโลทุกคน ห้าโลหกโลได้นะอึ่งแม่ไข่มันหนัก โอ้ยังห้องอยู่ต่อหน้าผมยังห้องอยู่ เฮ้อ เบิ่งผมมีแต่ไข่มันโอ้ทุกคน น้ำน้ำนี่เป็นแพร่นี่มีแต่ไข่มันนะนี่ ทุกคนว่ายานมันดับมันบ่ดับทุกคน เอาจังไดก็บ่ดับนะเอิงโอ้ นี่ โอ้ มันก็ยังออกแม่แพร่ลูกไปอีกแต่ต่อไปอีกเมื่อหนานะ นี่ มืด อ่ะมา ไป เมื่อมานี่ทุกคน เขาได้ไล่เติบเลย พอดีเอาไปเติมใส่หมูมันทุกคน หมูมันตัวที่เขาเยี่ยงบางแรงนี่ เยี่ยงแต่ต้นหัวคำมาแหละ เมื่อคืนนี่ก็ได้ไล่เติบเลยทุกคน ทีมงานเฮาก็ได้ไล่เติบพอดีเอาไปเติมใส่กัน โอ้ยข่อยงุ่มเอา เยี่ยงบ่ได้ข่อยก็งุ่มเอา อีซอบ่ว่าสิบ่ได้ นี่ นี่ เยี่ยงบ่ได้ข่อยก็งุ่มเอาเฮ้ย เอ้านี่ตัวนี้ก็เฮาได้มาเมื่อคืนนี่ก็ได้ มาเติมใส่กันอีก มีแต่อึ่งเผาได้นี่ งุ่มเอามันสิไปไสมันก็กิ่งอมลุ่มอมลุ่มอมลุ่มโดนอยู่พื้นน้ำมางุ่มเอา นี่ นี่นี่แม่นเบิดเลยมีแต่อึ่งเลยนี่เฮาได้มา เมื่อคืนนี่รอบแรกทุกคนนี่ อึ่งอึ่งเผากบก็มีนี่ แม่นเบิดนี่
รอบนี้มันทะลุลักแสนเลย
นะ อ๋อโธ่
นี่เนาะเนาะ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่เด้นี่นี่ตัวนี้จะว่าเกียรติอันนี้แหละงากงากงาก
โอ้ ได้จักโตจ้ะ
นี่นี่
หาหกโต๊ะเออ
หาหกโต โอ้ อึ่งยังเป็นแพร่อยู่อยู่น้ำมันนั่นแจ้งก่อนว่าแต่ไปมันก็มุดลงน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมุดลง
มันบ่ได้ขึ้นง่ายเด้มืออื่นผมมัน
โอ้ยมันมุดลงเขาก็งมเอาบาดนี้
มันก็นั่นน่ะ
อืม
แปดโอ้ยจะเป็นตัวใหญ่เลยโอ้ยเจ็ดมีแต่ไข่เออ
เต็มกำ นี่ต้องบักเต็มกำเบิ่งในเสือคอยนี่มีแต่ไข่อึ่งนี่คืองมอึ่ง
โอ้ย
งมเอาเนาะ
เบิ่งนี่มึงงมเอาบางทีมีแต่ไข่อึ่งนี่
มันใหญ่แท้อื่น
ไปเอาหันเอิ้น Hieng
สิบสองโอ้ย
มีด โอ้ย
ไปเลยแม่กูเหรอ
เออ
สี่
สอบนี่อึ่งย่างนี่สอบ
สิบหก สิบแปดโอ้ย
นี่ ตัวนั้นกระทังนี่กะ นี่มีแต่อึ่งเผาเห็ดอาญะ อันนี้ ฮะ
สองปูอะไรยังบอกอะไรติดกัน
ติดกันเฉย
เอาเลย
กิ้งอ่ะมันอมลุ่มอมลุ่มอมลุ่มจับขึ้นมาจับขึ้นมา
สี่โอ้ยผมเห็นอึ่งไงแบบนี้จักเถื่อ
โอ้ยังติดกันอยู่เนาะ
เออ
โอ้ย
มาแล้ว
สามสิบ
โอ้ยมันสินับเลยว่านี่เนาะ
สามสิบสอง
โอเคโอเคอ่ะ อะไรจังนับจากกันเนาะ
อืม
ยังผ่านมองทุกคนผ่านมองยังบ่ทันมา
สี่โอ
กับอีกทีมงานเฮาสองคนยังบ่ทันมา
้ย
จักเพิ่นสิ
สามสิบหก
มานหยังแหน่มื้อนี้เพิ่นไปใต้ตาแหน่ <laughs> ฮะ
สงสัย ยางมานานเดี๋ยวนี้ยางมาอยู่เพราะว่าพอนั่น
ฮะ ย่างบ่
ยางมาแต่ว่ายังทันเหาะ
หกสิบ โอ้มันขวดแห้งเด้ออึ่งอันนี้เนาะอึ่งเผาเนาะ
สอง
สี่สิบเอ็ด
สี่
โอ้หมดนี่มันคือ
หก
ว่าที่เขาไปเจาอึ่งเลย
แปด
สิบ สี่เจ็ด
หกสิบสี่
สิบ
สิบเจ็ด
บวกร้อยหกสิบหก
เจ็ดเจ็ดสิบก็พอดีเป็นสามเป็นสองร้อยสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเต็ม
แม่นบ่
อืมเพราะว่าเอาสี่กับหกบวกกันเป็นเป็นสิบสิบมาใส่หกเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบมาใส่กับหกสิบมันก็ร้อยสามสิบก็เป็นสองร้อยสามสิบเต็ม
สิบ ร้อย
สองร้อยสามสิบ
อ้าว
ป๋า <laughs>
เฉพาะอึงอึงเผา
เฉพาะอึ่งเผาทุกคน
มามาพี่ใดยังพี่ใด
เฉพาะอึ่งเผานี่
ยังไหนยังพี่
เขานับเห็นนี่
โอ
สองร้อยสามสิบป้ลายโตเลย
ย มีแต่อึ่งเผานี่
นี่นี่ยังตัวนี้อีกนี่ <laughs> โอ้ยังตัวนี้อีกเลย เอา
อื
โอ
มอืม
ไป้ นี่ นี่ สองร้อยกว่าโตเลยนี่
โอ้ย
อึ่งเผานี่ ยังบ่ทันรวมอึ่งย่างเลยทุกคนอึ่งย่างเขายังบ่ทันนับ
โอ้หนึ่งก็จะสิบพันเออ
ไข่
ตัวหนึ่งนี่อิ่มเลยกินผู้เดียวนี่อิ่ม
ไข่เลย
อิ่ม
เลย <laughs> ตัวหนึ่ง
สี่ หก
โอ้นี่กบนี่ก็ได้
โอ
โอ้โอ้
้ ยปล่อยแม่กบ
เห็ดกลางอย่างนี่
แปด
เอา กบก็ลายอีหลีกบ
สิบ สิบสอง โอ้ยแต่เอะแล้วมันตาย
โอ้ตายบ่จักตัวนี้เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
ตายแล้วไข่ อ่า
มันนักใครมัน
มันแม่งมันนักไข่
<laughs> เอาไว้นี่ก่อน
เท่าไหร่สิบสองสิบสี่ สิบหก
หลายกิโลเติบแล้วหน่อยเจ็บ
โอ้
อืม เอา นี่ ส่วนดินใส่นี่ดินทรายให้มันหมุนอยู่ นี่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 มีแต่หูอึ่งเลยนี่ทุกคนนี่นี่นี่หูอึ่งนี่นี่มันหมุนออกมานี่
แม่นบ่นี่ เอ้ามันหมุนเฮิงไปไหนเนี่ย
นี่มันหมุนออกมาเมื่อคืนนี่แหละนี่นี่
เอาแล้วมันไปใส่ละนี่
<laughs> อืม
โอ้มันก็ลงน้ำแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
จักเฮาได้แน่จักเฮาบ่ได้แน่แหละอยู่ในนี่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 ก็แม่นี่นี่นี่หูมันนี่นี่มันหมุนออกมานี่นี่หูอึ่งนี่
บ่แม่นบ่นี่
นี่
แม่นบ่
อืม
แมนมืดนี่
โอ
เออ้นี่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 
ย
นี่แม่นเบิดนี่มีแต่หูอึ่งเห็นไหม
พ่อเขามีอย่างหูชาวแคนเนาะ
นี่ อยู่กับเทียงเขาเลยอันนี้ฮะนี่หูอึ่งฮะ นี่นี่เด้นี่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  เห็นป่ะ
แม่นละ
เอ้ นี่ จนทีมงานเขามาอีกมานี่ ทีมงานเขายังบ่ทันมาช่วยล่ะ สงสัย มานบ่หรือจังได ทีมงานเฮานี่เดี๋ยวบ่ Hieng ที่พาไปเบิ่ง ของ พ่อใหญ่ เจ้าของน้ำมันย่างหนึ่งร้อยห้าสิบต้นทุกคน อันนี้ฮะเฮาสิพาไปเบิ่งเราก็ไปเยี่ยงเอิงกันเมื่อคืนจักเพิ่นสิได้น้อยหรือได้หลายก็บ่จักทุกคน ได้หลายบ่อึ้งพอ
โอ้ยได้ชอบนุ่ง
โอ้โห โอ้ได้สอบหนึ่งหลายกว่าข่อยซั่นตัวนี่
เออก็นี่แหละของใช้นี่ก็ชอบกันชอบชอบโต๊ะก็ชอบนุ่ง
<laughs>
เบิ่งเอาเองแล้วลูก้
โอ เบิ่งเบิ่งขอเบิ่งแหน่
เออเบิ่งรถเบิ่งรถ
โอ
พอว่าที่ดอกของ
้ สอบหนึ่ง
เนี่ยของใช้นี่ก็ชอบช่องโต๊ะก็ชอบนุ่งลูกเอ้ยนี่แหละ
อ๋อ <laughs> ปานมีแต่อึ่งเผาบ่นี่พอ
จังว่าแล้วช่องอุ้มย่างช่องอุ้ม้
โอ ทั้งอึ่งย่างปาทุ
เออ
เมื่อบ่มื้อนี้
บ่บ่บ่ทันในเมื่อเพิ่นว่ามื้ออื่น
หมดเมื่อสิเอาเมื่อใดบ่ละอึ่งบาดนี้
ได้
อ้าตัว
ของใช่
อย่าว่าติอันนั้นก็แม่นบ่ฮะ
ฮะ
แม่นบ่อึ่งหั่นน่ะ
ไม่ใช่
ในสอบฮะ
บ่อันนั้น
โอ้ร่วมร่วมกันบ่นี่สองคน
เออ
ปอดสอบหนึ่งเฮงได้หลายกว่าบ่คอยซะน่ะ
แต่เฮ้ยคอยหัน บ่ได้มีแต่พอวอดได้ได้หัน
เออ
มันมันไปไปเอา คอยหันก็ได้อยู่แต่บ่ได้ลูก อืม
<laughs>
ก็บ่ประมาทเพิ่นนั่นแหละ
ปอดโธ่
มันมันหะมันห่างกับปิ้งมันประหยัดที่
มานคักมานคักมานคักขนาดว่าทีมงานบ่เฮียงหลายคนนี่ <laughs> ยังบ่ทอเจ้าถิ่นเพิ่นได้หลายเพิ่นมีเวลาไปเยี่ยงหลายทีมงานบ่เฮียงนี่เพิ่นไปไต่ตาแน่นี่กอบมัน อ่ะก็เลยได้อึ่งบ่หลายมื้ออื่นเมื่อกลับบ้านแม่นบ่พอ
จังว่า
ยังสิอยู่อีกบ่
อันยังสิไป เอายางพารานี่
อ๋อยังสิ
นี่เทื่อไปชงอึ้งมื้อเทื่อไปชงเลย ฮอดลังโพเลยกลับมานะ
โอ้เมื่อแล้วก็ยังสิมาอีก
แฮไปตักยางพารานี่
อ๋อยังสิไป ขีดยางพาราอีก
เออ ไปไปชงฮอดแต่ลังโพ
<laughs> น้ำมันย่างร้อยห้าสิบต้น
อันนั้น
เอา
เฮ็ดจังได
เอาอึ่งมาส่งก่อนเนาะอยู่บ้าน
เออเพิ่นว่ามื้ออื่นก่อนเพิ่นว่าแผนเพิ่นว่า
อืม เออมันบ่ตายบ่เลยอึ่ง <laughs> คือสิบ่ตายดอกเนาะ
บ่บ่ได้ดอก อืม
อืมฮะ เอาแล้วอันตรายทุกคนเลย <laughs> ผู้ใดมาก็ได้นะอึ่งนี่ไผๆมาก็ได้ทุกคน ที่เห็นอันน่ะ เขาลังขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยทุกคนเขาลังขึ้นมาพร้อมกับบ่ Hieng ขี่รถไถขึ้นมา บ่ Hieng คิดว่ากระเจ้าก็น่าสิได้หลายคือกันทุกคน เพราะว่าอึ่งนี่ มันอยู่เบิดขับถีบขับแดนนะ เฮาอยู่นี่บ่ได้หมายความว่าสิอยู่ในจุ่มเดียวกันนะทุกคนเขาอยู่ย้ายกันไปเลยตามสันภูตามห้องตามหยัง มันมี เบิดเลยนะอึ่งเมื่อคืนนี้ ไปทางใดก็โอ้ยได้ยินแต่เสียงอึ่งฮ้องขับถีบอยู่ทุกคนอันนี้ อันนี้บ่ Hieng หลายคนนี่ ยังได้บ่เท่าเพิ่นได้นี่เพิ่นได้สอบหนึ่งบ่ Hieng นี่ สามสี่ คนไปหาเลาะ จับอึ่งไปการอึ่งคืนนี้ ได้แต่สอบเดียวเท่านั้น <laughs> บ่แพ้เพิ่นสองคนเจ้าถิ่นเพิ่นทุกคน จะได้มายังแน่ทีมงานเฮา
นี่ได้เลยท่านี่
นี่บ่
น้อยหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณสิบปลายโตกบ
กบบ่นี่มีแต่กบบ่นี่
กบมีแต่กบ
อึ่งบ่มีบ่
มีอยู่ตัวหนึ่งสองตัว
อืมบัดนี้เอ้าทีมงานเฮาก็มานมาบัดนี้มานยังแน่เมื่อคืนนี่ไปแต่ตามา
เออ อะไรก็ได้หลายอยู่แต่ว่าอึ่งมันหมุนออกนะเหลือแต่กบ
โอ้ยจะเป็นซัว จะเป็นซัวเนาะ จับอึ่งมาเลยมันออกโอ
เออ้
ยตายตายตาย
จะมาปล่อย
เอามาปล่อยเอามาปล่อยมันไปน้ำแนวบอกแม่แพ้ลูกแน่เห็นว่าก็จะเอามันหลาย
<laughs>
แล้วแต่กบอยู่เนาะนี่เอา
แม่น
อย่าบ่เป็นหยัง
บนเข้าไปลัดขึ้นมาใส่กกมาให้มาให้เหือนฮะขึ้นนู่นมีห้องห้องหนึ่งลุมตัวนั้นกบคือที่ประมาณที่ปลายตัวสามสี่คู่หาคู่แล้วก็กบตัวนี้เต็มที่อยู่ฮะเนี่ยงไล่ครบตอนเพิ่นให้คอยเอาเนี่ยเพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นก่อน
อันนี้ โอ้ในในในโบกในอันนั้น
โอ้ยบนด้านขะยอม
ในโบก
ในโบกอันนี้
เอ๊ะ
โบกนี่โบกผู้มันนี่คอยสิบอกพวกเจ้ามันมีเป็นเป็นเป็นเถื่องหนึ่งอยู่นะฮะเป็นเถื่องเลย
บุบบับบุบบับลง
โบกเตย
ไม่ตะกบอยู่นะฮะฮะลายว้ายบ่ได้บ่ได้ไปหาอาบน้ำก่อนบัดนี้ทุกคนมินไข่เอิงเลยเต็มเสือมันมีแต่ไข่เอิงนี่โอ้ยบ่ไหวเลย <laughs> ไปอาบน้ำก่อนเอามานี่มาสืบต่อตัวนี้มานี่ทุกคนเถียงเฮานี่ยังบ่พอสี่แผ่นเฮาเอาขึ้นมาใส่เรียบร้อยแล้วเอาขึ้นมาแต่บ้านพุ่นตั้งแต่บ้านนี่พุ่นนี่สังกะสีเอาขึ้นมาใส่เลยมื้อนี้นี่ถือว่าเอามาใส่แล้วแหละแล้วสมบูรณ์บัดนี้เถียงหน้าเฮานี่นี่นี่โอ้ยสบายบัดนี้โอ้ยฝนตกนี่บ่ต้องย้านบัดนี้
โอ
อ่ะ
้
ง่ายๆว่าเจ๊กเลยนะ
<laughs> ระวังได้
ได้ได้หนึ่งเอาหยอกแน่ว่าหยอก
เห็นว่าบ่ได้
อืม
แน่หยอก
ไปน้ำกันขึ้นนี่ก็อย่าโพดหลาย
อืม <laughs>
ตายเถอะ
ได้ยังแน่เมื่อคืน
โอ้
ฮะ
ไล่กบ
ได้กบ
สองสามเถื่อพุ่นไหนเอามากบหั่น
กบ <laughs> โอ้โหจะได้ว่าบ่กบนี่คอยเบิ่งมีแต่มีแต่เจ้าได้หลายกว่าหมู่กบฮะ
เออ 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 กบหันไปยามไหนก็ไล่กบหัน
อ๋อ
แล้วโซ
ได้ได้ยังอีกบ่นี่น้องจากได้กบ
ไล่กบแล้วก็ไล่ตัวเห็นตัวหนึ่ง
ได้เห็นตัวหนึ่ง
แม่นตัวสองหันมันไป
ว้าว แหะได้จะว่าไป
เออ มันยิ่งถืออะไรก็บ่ตายอะนะมันถือขาหนามันว่าซะ
โอ้ถือขามันตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
เออแม่น
อ่า
ไอ้ยิงสองตัว
มาแล้วสนั่น
เออ
มาแล้วมาแล้วอาโธ่มือนี่หรือว่าคืนนี่ทีมงานเอามานทุกคนเลยทั้งมานทั้งกบทั้งอึ่งอีเห็นกับมานเมื่อคืนนี่โอ้ยปอดเบิ่งเงาหางมันนี่ทุกคนปอดอีพ่ออีแม่เห็นดอกอันนี้ฮะปูพอปูมันโอ้ตัวใหญ่อีหลีนี่กำหนึ่งเลยนี่ปูอ๋อตุ๊
งัดขึ้นเลย
มีละสี่ห้าโลนี่
ลองขึ้นขึ้นลง
ตัวใหญ่อีหลีนี่เห็นถึงยาวอีพร้อมนะเบิ่งหางมันนี่ทุกคน
บ่จะยิงบ่แม่นเนาะ
อืม
ซิกซิกซิกเบื้องเจ้าลงแล้วนึง
นี่ เบิ่งตีนมันนี่นี่นี่ตีนมันนี่ โอ้ใหญ่อีหลีนี่
คือ
ปาดโธ่โอ้เบิ่งขนมันนี่งามอีหลีทุกคนนี่
แล้วบัดนี้
นี่ที่ผู้ ผู้ อันนี้คือเห็นอมนะนี่เบิ่งขนมันนี่
บอกว่ามันยังมันยัง
นี่ สุดยอดความหมานทีมงานเฮาทุกคน
มันบ่เข้าเลยตบมาอีกตบตีนเขาเนี่ยเยอะๆๆอยู่ก่อน
ไปประเทศได้ผมยังมา
มันเข้าแห้งโพดล่ะ ดึงขึ้นมันลากขึ้นมาหนึ่ง ตีนมันนี่ลากขึ้นอีกนิดนึง
กระทาจะทาแล้ว
โอ้ยแห้งโพดลากกันหน่อย
ลองลอง
เออ
ลองลองลองเครื่องแมนพอดี
สอง
มันหลายโพด
มันหลายโพดมันตายโอ้ยดึงคอยดึงตีล่ะ
เดี๋ยวบอกเขาตาม
นี่แต่ว่าลองเครื่องใส่
ลองเครื่องบ่
นี่แต่ว่า
เออเอาเถอะนะ
นี่แหละล่องเครื่อง
ยามันมันหลายมันหลายยามัน
มันหลายดิ
เพื่อนบ่คบกัน
โอ้มันหลาย เอาให้มันคอยขอบมันเพียงกันกับพ่อ
อันทับหัวมันบ่ได้ได้อ้ายสาเหตุแน่นอน
นี่บ่ได้บ่
หัวมันหลายดิ
มันหลายยามันยามันเบิ่งเบิ่งทั้งหัวเบิ่ง เบิ่งให้มันเข้าครบเหลี่ยมมันกับพ่อนะมอง ลากกับยามัน
ไล่กระช่าง
ลากกระทางมันครบเพราะว่ามันเขาเอาเรื่องมันหัว
เออเออวอมันหากิน
ตบเขาทั้งหัวนี่
บาปเวท
เออ
เพื่อใด
กระนาบ่ให้กินเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะ
กระนาบ่ให้กินวะเดี๋ยวนี้
โอ้ย กินแล้วก็บ่ม่วนแล้วหัวหน้าเอ้ย
หัวบ่ม่วนก็บ่ม่วนแล้วเขาบ่ให้กิน
ไม่กินก็บ่ม่วน มันเคยกิน
บ้าปิ่งเจ้านี่มาคักแท้
โอ้ยกรอบๆเลยนะกรอบนอกนุ่มในได้นะพ่ะ
บ่
เราก็คักเด้อ
คักเลย
เนียนคือเนาะ
แม่นบ่ บ่สุกสับมันกรอบนอกนุ่มใน
โอ้ยหางเห็นขาบเลยโอ้ตายเลย โอ้ยป้องไว้ก่อนเนี่ย
บ่ได้เด้จานมะม่วง
ย่านไผญาติกินน้ำอ่ะบ่
รถมันก็หนีล่ะ
โอ้คือสิแซ่บสินัวเนาะหางเห็นนี่เนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อะไรอะไรอะไรเอาเอาเอา แม่กำลังเคยกินสัมปจักนี่
แม่
โอ้
ก็ได้แล้ว
เอา เฮ็ดมันบ่นี่ตาม โอ้หางเห็นนี่ โอ้อะไรอะไร
ป้าบ่ได้บ่เอา
เอา ปงไว้ก็ได้ไผสิเอา เออ บ่มีไผเอาแล้วก็จะอมป้านนี้ นี่คือสตันแมนเฮาเพิ่นซอยขับรถเฮาอะไรขึ้นมาว่านนี่ หากินข้าวนำกันก่อนเด้อ นี่
โอ้อยาก
ทั้งหุง อุ่นตุ้นต้มหนึ่งอยู่ในขี้เดียวกันนี่ ทั้งปี
สามัคคีนะนี่
ครบ
คือลูกเต้านี่บ่
ที่สามัคคีเพิ่น
จะได้ทางกัน คือว่าก็สร้างทางบ้าน
กำลังขึ้น ยังบ่ทันกินแล้วบ่ห่างหั่นโอ้ยจะเฮิงแล้วนี่ก็ได้
มันยังทันหมด
กิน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  จะหน่อยเขาหยาดเด้อ
เอาไอ้เจ๊กเอาตัวนี้ลง
สุกแล้วบ่นี่
บ้าสุกแล้วบ่นี่อยากสุกอยู่ได้
อ๋อถูก
เนาะ
เออเออเอาไปไว้
กินคือแบบคือว่าแถบขักรีมา
ที่เห็นคนหลายๆในเถียงเฮานี่ บ่ได้แม่นทีมงานเฮาเบิดได้ทุกคน ชาวบ้านเพิ่นก็มาหากินหาอยู่หากินคือกันแหละเพิ่นมาแวะมาเช้าอยู่เถียงนี่
รสชาติได้นุ่มสด
จะได้นะพานเห็นยัง
โอ้ยเจียว
เจียวตับโอ้ เขากั้นได้เนอกกะปินี่บ้า
คันบ่เขาก็โยนลงน้ำพุ่นแหล้ว แยกเด้อ
ใหญ่ๆ
โตเอือบ หัวจิงไข่ครับ
นี่ตัวนี้อ่ะ ลองเบิ่ง
แซ่บเด้อ
ยังล่ะ
กินโลนะ
ลองเบิ่งเนี่ย
แนวกินแต่ว่าหมูจังไห้
มากูสิถ่าย
ตีนมันบ่
ฮะ
เบิ่งสิกิน
กินเบิ่ง แนวแซ่บให้กินนะ ยังไรให้เบิ่งไอ้นี่
อย่าไปกิน
มาตั้งไก่แต่เห็นแขวสัมพันธ์ยังไทยผมด้วย
บ่บ่เห็น
ว่ามาว่ามาว่าโอ้เออเห็นกินคือสิแซ่บไปดิ เชื่ออยู่นะ อ่ะใส่กลางครับเอามาชนกัน
เอา
จากนั้น
เดี๋ยว
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดว้าวตัวปลาขาวห้ามมื้อนี้นะ นี่
เอารถ
อ๋อตัวเข้ามาโลดเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่ๆน้องๆเฮา
พี่ไอ้มาเขา
มา
เจ้ามาเขาทั้งพี่พี่
ยืนกินก็ได้นะเฮานี่ ยืนกินก็ได้ยืนกินคือทหารนี่
มาเขาพี่เจ้า
นี่ยัง
เอา
นี่มาแม่
เขากลางมามา
โอ้ยปลาขาวงามมื้อนี้
บ่หาย
เอา
บ่มักย่าคอยนั่งนี่ก็ได้นะ
ง่ายก็ได้มั้ง
อืม โอ้เจ้าน้อยเราก็บ่กินซ้ำเออเราไปหันเออเราไปหนีอยู่ เออ อ่านี่นั่งกรอบ
มาย่างทุกคนอ่าทีมงานของเราที่ช่วยของเราว่านนี่
เอามามามาบัดนี้ทุกคนมากินข้าวนำกัน
แล้วผิด
กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้พระข้าวใหญ่มื้อนี้มาน มาพี่ไอพิษ
ผ่านมอง
ยืนเอาเลยเฮานี่เฮากินแบบยืนเอา
บอกว่าเฮ็ดโต๊ะผู้ดีเอาซ้ำเอาแค่สองนี่คงลง
ผู้ดีเพียงคอ
คือว่ายุโรปมาเป็นยุโรป เฮาเราเป็นคนเตี้ยๆ
ผ่านมองได้เด้อเฮ็ดโตกินข้าวนี่เอออืม
แบบผมเคยกินงูอ่ะนะเนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่เขาได้งูสิงตัวหนึ่งนะเมื่อคืนบักจอนยิงเขา
งูสิงบ่ อ๋อ
มันเบา
อืมเขาได้งูสิง
มันก็บ่ได้กินก็ไปมันก็ไปเลย
บ่
ไปแต่คืน เขากินกับเขา
เนี่ยมันยำกินหางเห็นเนี่ยมันก็ไปต่อ
คุยแก้วเนี่ยก็
โอ้จะเป็นมันกากบันนี่
แก้วกับบ่ได้คุยในโคก
คนก็ยางหวนเด้ออยู่
เฮ้ย โอ้ยคุยคุยแก้วในโคก
อืมคุยแจวโคกที่ได้มันแสบเนาะ อืม เอา
เป็นมันก็เป็น
เนาะบ่ มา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 ผู้ใดมานำหลัง อืม โอ้ตุ๊อีเห็นตัวเดียวนี่ มันเดี๋ยวทางอำเภอ มันใหญ่เนาะ
มากมากก็ได้
นอนก็ได้คะแนนเฮ็ดลุยเล่เด้อ ติดกล้องวงจร
คนแซ่วแซ่วนี่มันก็ม่วนแต่ว่าเนาะ
ทำหน้าว่านเนาะ
อืมทำหน้าบ้าน
อยู่ไล่อำนาจเด้อ
ดีว่าโอ้เนาะ เพิ่นก็นุ่มที่นอนตามตึกๆเลย
ถึงว่าว่านี่มวยโดนลงไปเพียง เหมือนกันย่อเกียงกำลังมือสู้นัก มัวโอ้ย มัวพอพานจมไม่บัด
จมได้ช่วยจมไปไปโทษ
นี่มูจิคนไรเลย
ง่อยง่วงประจานเจียงเนาะ
เออโน่ไรนะ แบกไว้มาโทษบาดโอ้ยว่ามันแบกนายบอกคอยตู้รถไถยางออกมาเอาตาอยู่
สองเยี่ยวมั้ย
อืมตัวเรียกคอยยินคือเรา
โน้คอย
เขาน้อยยินเท่าน้อย
ไม่ใช่หอดบ่คอย
คือได้เราเขากับ
แต่ยินไว้เติมแล้ว
เฮาเพื่อนเฮาแขกคนร้ายแล้วก็หับต่อเนาะ
วันนั้นคือเอาตุกใหญ่รถมา
อืมแม่นนะ
ทุกจานชีวิตหรือบ่
การตัวคันเตอร์มาอย่างอันตรายนะ
เพิ่นยังจะตุกขายาเราแล้ววะ
โอ้ย แม่นวะ
เจ้ากี่ถือแล้วไง
ฉันกินไรอ่ะ
น้ำแข็งบ่ใส่ทางขึ้นมา
จะหนามากแล้ว
ผิดอยู่
ไว้ซื้อทั้งได้อยู่ในหันอย่าทำ Hieng เอาบ่ทั้งน้ำก่อนใส่
เอามาแล้วก็ส้นสันตะวะเอาอันนี้บ่แม่นการซักส่วนให้ดื่มเหล้าเมาซัวอะไรทุกคนนะ กินพอเว้าน่วงหัวม่วนอ๋อ
รู้สึกว่ามีเป็นเกียรติอย่างใหญ่ มาได้กินน้ำเจ้าภาพใหญ่ใจดีคือไอ้ไผ่วันนี้แหละ
อืม
ผมพามากินข้าวปลา
มันน่าหุย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเนาะ
คักเนาะ
ถือว่าโอเคโอเค
คือว่าบ่ได้บ่ลุบเนาะจ้ะเนาะ
บ่ลุบบ่ลุบ
บ่ลุบ ฮะ
อาจจะลุกมาแรก
โศกมันต่อไปเมื่อหน้าทั้งเจ้าและข่อย
ลุกมาแรกได้ไหมเนาะ
เอาเด็กๆเอาคำละ เอา กิน เอาบักเกิบ
ถ้าว่าเจ้า
ใส่แล้วบักไล่บักไล่
ผู้สาวเจ้าก็ว่าผู้สาว
เอาไล่เอา
ขอหอมแน่ว่าสิ
ลงมาลงมาพี่ ลงมา
ก็หอมแก้มแน่
เอา
หอมแก้ม
เออ
เออหอมแก้ม
เอานี่ นี่ อบอีเห็น แซ่บบ่ล่ะ
แป้งกินแป้งก่อน
เอามานี่ เอา เอา
มามามามันจะคุ้มค่าเพราะว่า
อืมกิน อืม
อืม
อ่ะมากินข้าวแล้วแล้วฮะสิขอตัวนอนพักผ่อนก่อนจะข้าวทุกคนเมื่อคืนนี้ เบิดคืนเลยไม่ได้นอนหิวนอนแน่เมื่อคืนนี้คน ทีมงานอื่นเพิ่นมากินข้าวน้ำเพิ่นก็เมื่อแล้วเฮาอึ่งเพิ่นประมาณโลหนึงแหละเพิ่นมาน้ำหลัง เพิ่นมาน้ำหลังเพิ่นมาฮอดวันเสาร์นี่ทุกคนเลยบ่ Hieng มาฮอดแต่ว่านี่ก็เลยได้จับอึ่งเมื่อคืนนี่เพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่ได้อึ่งเขาก็เลยเอาให้เพิ่นเมื่อ เพิ่นก็เมื่อแหละ <coughs> เพิ่นก็ผู้ไปหาอยู่หากินต่อแล้วถ้าเพิ่นอยู่เทิง สำหรับทีมบ่ Hieng นี่ แต่ละคนนี่หิวอยู่นอนเบิดแต่ละคนนี่มีแต่สินอนพักผ่อนก่อนทุกคนจังสิไปใหม่พุ่นแหละมื้อแรกพุ่นแหละมีแต่ว่าคลิปวิดีโอนี่บ่ Hieng สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน คลิปวิดีโอหา ค่อยพ้อกันใหม่นะ